สวัสดีครับ นี้ ครับ เดาไม่ได้ว่าเราจะมาวันไหน วันนี้ตอนแรกเหมือนเดิมวันนี้เราเคยอันนี้ลงถ้าทุกคนดูใน story ใน ไอ จี นี่คือ คือเห็นไปแล้วผมลงเป็นรูปรีวิวแต่ในเพจยังไม่ได้เห็นนี่คือปืนนวดนะครับปิดปิดปิดแล้วโอเค นี่คือ อะไรเนี่ย ยี่ห้อหนึ่งนะครับชื่อดังไม่พูดนี่ตัว Pro นี่คือตัวตัวแรงสุดของเขา ข้อแนะนำนี่มีมีมีหัว อ่า มีหัวเปลี่ยน เดี๋ยวคุยทีละเรื่องมีหัวเปลี่ยนหลายหัวนี่คือแนะนำเลยนะสายสปอร์ตนี่คือต้องมี สายสปอร์ตนี่คือต้องมีอ่าเก็บไง เดี๋ยวต่อไปพวกช่วงช่วงรีวิวนี่ก็คือจะไปทำใน YouTube แล้วนะครับเปิดได้เนี้ยเป็นเบอร์ตามเบอร์ ความรุนแรงของเขามีเบอร์หนึ่งใช้งานง่าย
ใช้งานง่ายใช่ไหม
ตึกตักตึกตักตึกตัก นี่เบอร์แรงสุดเลยเบอร์ห้า ผมพร้อมลองไหมครับ
ดีครับ
คือความนวด
กำลังปวดตรงนี้พอดีเลยครับ
นี่ครับ
อืม
เนี่ย คือนักกอล์ฟนี่เหมาะคือเล่นกีฬานี่คือเหมาะเลย
แบบเหมือนออกรอบเสร็จกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากไปเสียเวลาไปนวดก็
ใช่
ให้
ใช่
ทำเองได้อะไรเงี้ย
แต่ทำเองก็จะทำเองก็จะนิดนึงต้องมีทักษะหน่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคเตรียมสั่งพอ จบ นี้เราก็จะไปใหม่นี้ ข้ามไป นี้วันนี้ไม่มีไม่มีกอซิล่ามีมีปืนนวดกับมี คิว ไอ เท็น รุ่นใหม่ ที่คนเขาชอบมีตัว LS นะครับอันนี้ที่บอกเคยลงไปแล้วว่าผมใช้ตัวนี้ที่ผมก็ไม่รู้ว่าเมืองนอกเขาบอกว่า เอ ไอ Smoke ไกลแต่ผมว่าก็ไกลทั้งคู่แต่ผม ผมรู้สึกว่ารับอันนี้แล้วแล้วแล้วเราได้ผลสำหรับผมมากกว่าจากที่ test ดู
คือสสปีดน้อยลงด้วยไหมตัวนี้
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ spin น้อยลง ball speed เพิ่มขึ้น
อืม
ใช่นะนุ่มผมว่านุ่มกว่าหน้า Stealth ทู ใช่ ประมาณนี้แต่อาจจะแคบนิดหน่อยถ้าตัวนี้ตีไปทางไหนก็ไปทางนั้น ไม่ไม่ได้ช่วยถ้าเป็นตัว LS แต่ถ้าเป็นตัว Max กับตัวธรรมดาก็จะช่วยช่วยกว่าตามเพราะว่าถ้าตัว Max นี่ข้อดีที่ผม ดูมาแต่นี้ผมไม่มีไง ผมขายมิซูโน่เขาจะแบบหัวมันจะใหญ่กว่าตรงช่วงคอนี่จะสั้นกว่าเพื่อแบบ เพื่อเพื่อ เอ็ม แอล ไอ สูงที่เขาที่เขาโฆษณา เพราะนั้นถ้าใครใช้ตัว Max นะครับมันจะ การที่คุณเคยใช้มันจะมันจะสั้นลงประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ที่ผมดูตามค่าประคอตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงคอไก่นี่ที่ทำอะไรไม่ได้ที่ตรง sleeve เนี่ยมันสั้นลง
อืม
ก็โดยเทคโนโลยีวิศวกรอะไรของเขาอะไรว่าไป นะครับใช่วันนี้เรื่องที่จะคุยนี้โปรท็อปเดี๋ยวตอนอย่างที่รู้ตอนนี้โปรท็อปมี มีเริ่มหลายคิวแล้วอ่าเริ่มแบ่งกันไปแล้วเริ่มขยับขยับขยับให้มีทริปของเราเขาก็เลย
ใช่จะเอาปัญหาของลูกศิษย์เนาะที่แบบว่า
มี ใช่โอนเริ่มเข้ามาใช่
คิดและคิดว่าแต่ทุกคนอาจจะหลายคนที่เป็นอะไรเงี้ยเราเราก็ต้องมาหาวิธีแก้กัน
อ่า นั่นแหละครับใช่ปัญหาของลูกศิษย์ที่โปรท็อปเจอวันนี้หรือลูกศิษย์ของลูกศิษย์ผู้ใหญ่
ใช่
ปัญหาคือเรื่องอะไร
จริงๆเป็นเรื่องไงดีเรื่องจังหวะ footwork การออกแรงเนาะ
อ่าทำให้สร้างแรงสวิงไม่ได้
อ่าการใช่การการไล่แรงอย่างนักกอล์ฟพวกเอ่อ touring pro อะไรเงี้ยการไล่แรงเขาจะเข้าใจว่าไล่จากข้างล่างการบิดบิดบิดขึ้นมาเป็นเกลียวจนมาถึงปลายไม้ข้างบนเพื่อสร้างแรงที่สุดแต่อย่างกอล์ฟ amateur อย่างเงี้ยบางทีเขาคิดว่า
ฟาดแขนอย่างเดียว
ใช่ใช้มือใช้แขนตัวแต่เหมือนกับเข้าใจนะว่าอย่าง amateur ยังไงดี
คือ
amateur เหมือนกับเขาแบบไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเหมือนเราที่เราฝึกมานานอ่ะ
ใช่มันประโยคนึงที่อ่าที่เราจะเห็นคือนักกอล์ฟสมัครเล่นจะเห็นว่าจะพูดพูดกันติดปากที่เวลาแซวๆให้โปรตีให้ดูอ่ะ
อ่า อืม
จะพูดบอกว่าเออพวกโปรดูตีนิดเดียวนะแต่ไกล
ใช่
อ่ามันมีมันมีมันมีเหตุผลมีเรื่องราวมีมีแบบฝึกหรืออะไรที่ต้องผ่านตรงนั้นมาที่ทำออกมาได้ใช่วันนี้โปรท็อปวันนี้โปรท็อปก็ได้มาพูดคุยกันเรื่องนี้ว่าเห็นว่าเออมันเป็นอย่างนี้เออถามกันก็ก็เป็นสองวิธีเหมือนกันเหมือนเดิมเป็นสองวิธีเอาโปรเอาวิธีโปรท็อปก่อน
ใช่ ใช่
อ่า
อย่างวันนี้ที่เจอเนี่ยคืออย่างลูกศิษย์หมุนเอวหมุนเอวไม่เป็นอ่ะเรียกไงดีเรียกว่าบางคนก็ว่าหมุนเอวเนี่ยหมุนแค่แบบแต่ว่ามันเหมือนช่วงล่างกับช่วงบนอ่ะมันไม่
อ่า
matching กันบางทีตีไปแล้วค่อยหมุนบางทีก็หมุนเร็วไปก็ลูกก็ดันขวา
ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าหาจังหวะไม่ได้ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรสมมติโปรบอกโปรบอกให้หันเอวโปรบอกให้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
drop แขนโปรบอกให้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเอ๊ะเอ๊ะงงคือทำอะไรยังไงมันจะออกผลยังไงอ่า
อืมเพราะว่าเรื่องเนี้ยผมเคยคุยกับพี่ปิ๊ดไปแล้วแล้วก็พี่ปิ๊ดเขาเสนอให้ผมแล้วผมก็ไปส่งต่อลูกศิษย์เราว่าอ่าอย่างเช่นการหมุนมันเหมือนกับการสร้างแรงเงี้ยถ้าเราอยู่นิ่งๆเราจะไปอยู่ไปไปหมุนเองเงี้ยมันหมุนไม่ได้ถูกไหมครับ
อ่า อ่า
เราเหมือนเราต้องมีการหมุนย่อยังไงดีแบบนี้
ท่าไหนเราขึ้นไม้เราขึ้นไม้เราขึ้นไม้
อ่ะเราขึ้นเรา เราขึ้นมาท่านี้ถูกไหม
โปรท็อปต้องหันไปตรงนู้นสิโปรท็อปหันทางนู้นหันทางนี้
แล้ว โอเค
โอเค
เออเราขึ้นมาแล้วมีการย่อถูกไหม
โปรท็อป อ่า
เพื่อเราจะต้องดีดตัวไปข้างหน้าถูกไหมครับเมื่อเราย่อแล้วดีดตัวไปข้างหน้าเราต้องการทำให้มันเหมือนฝึกกล้ามเนื้อเราต้องทำให้มันเวอร์ไว้ก่อนคือหมุนแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้เลยถูกไหม
อ่า อ่า
อ่า
ฝึกฝึกเรื่องนี้
ฝึกกล้ามเนื้อใช่ฝึกเรื่องนี้
ฝึกเรื่องนี้
ย่อเหมือนตอนขึ้นสวิงย่อขึ้นปกติขึ้นสวิงเราจะไม่ได้ย่อเยอะเกินไปถูกไหมครับ
ใช่
แต่ทีเนี้ย
แต่นี่คือเขาเข้าข่ายฝึกที่ผมเคยบอกว่าพวกโปรเวลาฝึกมันจะชัดทำอะไรชัดๆทำเวอร์ๆชัดๆใช่
อืม ทำเวอร์ไว้ก่อน ใช่ ปกติขึ้นสวิงก็ขึ้นอย่างนี้แต่นี่คือเราต้องเราต้องการคีบตัวเองเพื่อหมุนไปฝั่งนู้นเราก็ต้องย่อ
เราต้องอะไรต้องต้องต้องถือดัมเบลไหม
ไม่ต้องถืออะไรมั้งใช่ไหมขึ้น
อ๋อโอเค
ย่อแล้วก็หมุนข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่เพื่อมันเป็นต่อเนื่องเหมือนตอนตอนตอนก่อนที่เราย่อย่อตัวลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นทิปของผมเหรอ
อ่า ใช่
ถ้าเรื่องนี้มันจะเป็นมีปัญหา นักกอล์ฟถ้าเรามองมุมนี้ขอโทษครับ ถ้าเรามองมุมนี้นักกอล์ฟเราจะมีอย่างเงี้ยปุ๊บเป็นอย่างนี้ ที่เราจะตีข้อมนะนักกอล์ฟจะนำนำพาไปสู่ว่าข้อมปุ๊บตีอย่างเงี้ย
กลายเป็นเสยที่หลัง
อ่า คอมปุ๊บแล้วเสยจริงๆเราทิปง่ายๆถ้าเรามองมุมนี้เราอาจจะไม่เคย เราเราเอาไหนสับส่องกระจกนี้ปุ๊บ เราต้องเอาลงปุ๊บเราต้องรู้สึกงี้นะ รู้สึกอย่างนี้คืออะไรคือไม้อยู่ข้างหลังกับไหล่อยู่ห่างกัน แยกกันมีไหล่คือแนวนี้ปุ๊บเรามาดอกนี้ เข้ามาแต่ถ้าคนที่ตีเป็นปัญหาที่ผมบอกตอนแรกคือปุ๊บขึ้นมาไหล่มาด้วยกัน ไหล่ด้วยกัน ใช่ก็ไปประกอบกับที่โปรท็อปบอกขึ้นมาปุ๊บมีความลงนิดนึงเห็นไหมไหล่อยู่ข้างหลังตีออกไปอ้าวนั่นไง <laughs> นั่นแหละครับ ใช่มันก็เป็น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 เรื่องที่แบบเราต้องพยายามฝึก พอเราทำอ่ะผมจัดลำดับให้ ฝึกของโปรท็อปก่อน
อืม
ในมุมนั้นเพราะว่าเป็นเป็นเป็น lower body เป็นช่วงล่าง footwork ได้ทำได้ปุ๊บกลับมาเช็คว่าพอโดดปุ๊บเอ้ยทำไมจึงเป็นอย่างนี้ก็มาเช็คของผมทำสองอันนี้ไปด้วยกัน
อืม
แล้วผม เชื่อว่าทุกคนมันจะมี club path ออกมาที่มันเป็นบวกที่มันจะเป็นทรง draw
ส่วนตัวใช่
ทรง draw ก่อน
อืม
ใช่เอามันน่ะถ้าเอาจริงๆแล้วอะเราควร เราเราควรฝึกหรือซ้อมอะแยกกันในการที่จับจุด
อืม
อ่าตอนนี้ที่ผมเจอมากที่ลูกศิษย์ผม เยอะๆเนี่ยคือผมจะเจอมากคือทุกคนพอบอกแขนนี้ทุกคนจะดูแต่แขนแล้วก็จะแบบ ไม่ตีไม่เกิดอะไรเกิดขึ้น
เหมือนเขาโฟกัสอยู่อย่างเดียวถูกไหม
ใช่ใช่เพราะนั้นเราลองดูว่า หลายๆคนผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนอ่ะจะต้องตีกอล์ฟอ่ะที่แบบดูดูมาแล้วเขาจะแบบเป็นที่ย่อหรืออะไรที่พวกผมที่พวกผมขำกันเนี่ย ย่ออ่ะเราจะเอามาบังทำไมวะเนี่ย ย่อแล้วแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนทุกคนก็จะหลายคนก็จะพบว่าลูกอ่ะสตาร์ทขวาแล้วขวาเลย
อืม
แล้วจะแบบว่าสมัยนี้แบบ เอ่อวิชากอล์ฟแบบดีขึ้นอ่ะต่อให้ความผิดพลาดมันจะไม่ใช่สไลด์แบบไม่ใช่สไลด์แบบสไลด์โค้งเงี้ยแต่มันจะเป็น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 พุทออกขวาไปเลย
อืมก็คือ
เพราะว่าทุกคนเพราะว่าทุกคนในเรื่องนี้เหมือนที่ผมพูดอะทุกคนโดนสอนมาแล้วแขนลูกอย่างนี้ มันก็ลูบ ลูบมาตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกคนตีขาดออกไป เพราะทุกคนอยากได้ club path เป็น inside out ทุกคนคุยกัน inside out inside out
อืม
แต่ แต่ ไม่ฝึกการ square หน้าไม้
อืม
ถูกไหมโปรท็อป
อืมเคยเป็นเหมือนกันพยายามเหมือนกับลูบลูบลูบนะแต่ว่าลูกที่ออกไปคือไปขวาจริงแหละแต่ว่า
ใช่ป่ะ
พุชไปขวาเลย
คือขวาคือตามแนวคือแบบว่า
อ่า
นะไปสมมติเราตีอย่างเงี้ยเราตีออก ทุกคนโดนฝึกอย่างงี้
อืม
ฝึกอย่างงี้บางคนก็ตี square เข้ามาอย่างงี้ฝึกอย่างงี้ลองดูว่ามัน มันไม่เกี่ยวกับหน้าไม้เลย
อืม
ถ้าเราไม่เข้าใจว่าไม้ต้อง rotate เข้าไปด้วย อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนก็ตี บุ้ม บึ้มบึ้มบึ้มออกมาทางขวาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็คือก็คืออยากให้ อยากให้เพิ่มตรงนี้เป็น เรียกว่าอะไร เป็นข้อคิดในใจว่าการ square หน้าไม้อะกับแนวไม้อะมันพูดได้ไหมว่ามันเป็นคนละเรื่องกันเป็นเรื่องในการที่แบบ เราคำนึงถึงมันต่อกัน อ่าคือแนวไม้จะแบบทำให้มันตรงได้แต่ว่าบางทีถ้าแบบว่า เราเจอปลายลูกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราต้องมาเราต้องมาแบบต้องมาสังเกตด้วยว่ามือเราเข้าไงกันแน่มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่แขนเราอย่างเดียวไม่ใช่แค่แนวแนวที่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 โยนไม้มาที่ส่งไม้มา อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วผมว่าทุกคนก็จะตีกอล์ฟ ได้ดีขึ้น แน่นอน ใช่ ช่วงนี้โปรท็อปเป็นไงครับ
เอาเอาเรื่องอะไรก่อนนะ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเอาเรื่องชีวิตครับช่วงนี้โปรท็อปที่คือไม่ไม่ไลฟ์คือโปรท็อปก็แบบติดติดภารกิจเอ่อพูดคุย
ใช่ คุยงาน
เอ่อคุยงาน
กับทางบ้านใช่ครับตอนนี้ก็เลยแบบกอล์ฟก็เลยไม่ค่อยได้
อ่า
มาตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะใช่
อ่าครับผมก็ถ้าใครมี อยากจะ ทำอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับไฟฟ้าติดต่อมาทางเพจของเราได้นะครับ
อ่า
ขนาดพายผมยัง tie-in นะครับ นี่กิจการของน้องผมนะครับ
แต่ข้างหน้าจะเอานามบัตรมาแปะไว้ก่อนนะ
อ่าได้ครับ
อืม
ผมคิดวันละยี่สิบบาท <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับก็ลองก็ลองดูช่วงนี้ก็ทุกคนก็ดูสบายดีช่วงนี้ฝุ่นเยอะ ระยองฝุ่นเยอะไหม
อืม
กรุงเทพนี่ฝุ่นเยอะมากอยู่แล้วแบบมันมีความแสบจมูก
รู้ไหมว่าทำไมฝุ่นเยอะ
ทำไม เอาดีๆไม่มุก
ก็
<laughs> ถ้ามุกนี่ต้องคุยสคริปต์ก่อน
เอาข้ามไปเราสาคิดได้เมื่อกี้
<laughs> อ่า อ๋อโอเคเอ้ยอยู่ระยองนี่ฝุ่นเยอะไหม
อ่า ก็ แล้วก็เยอะครับรู้ไหมทำไมฝุ่นเยอะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ความรักมันกลายเป็นฝุ่นนะ
อ่าครับผมขอรบกวนทีมงานกดปิดไลฟ์เลยครับ เราจะจบตอนนี้แหละครับ ปิดที่ทีมงานปิดขอบคุณครับ